five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ เมื่อวานนี้นะครับ ราคาทองคำนะครับได้มีการเลือกแล้วนะครับว่าเขาไปต่อนะครับ และราคาได้กลับมาทำ all time high เป็นอีกครั้งหนึ่งนะ ที่ราคานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ โดยเช้านี้เปิดมานะ ราคาก็พุ่งและทำ all time high ต่อเนื่องนะครับทุกคนเนี่ยเช้านี้เลยนะครับ โดยมาชนนะครับ ใกล้ๆกับเส้นแนวต้านฟิโบนัชชีที่เราตีไว้เมื่อวานนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าข่าวในเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยครับของทางธนาคารกลางยุโรปนะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้ทองคำเนาะพุ่งต่อนะครับ เพราะมีการคาดการณ์ว่าทางธนาคารกลางสหรัฐนะครับ จะมีการลดอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่องตามมานะครับ ในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกันโอเคครับ หลังจากตรงนี้เนาะ เรามองไปทางซ้ายนะครับ เราไม่เจอเพื่อนบ้านแล้วนะใน time frame day นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเนาะ คือการมองหานะครับว่าเขาไปได้ถึงไหนนะครับ โดยเราสามารถจับ swing high นะครับมา to swing low ได้นะครับ เพื่อวัดนะว่าเป้าในภาพใหญ่ของเขาเนี่ยไปไหนได้บ้างนะครับ อ่ะ จับแบบง่ายๆนะครับ high to low แบบนี้นะ อ่ะ ตอนนี้เนาะเราจะเห็นนะครับว่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของเราเนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ส่วน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยสิบหกจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้น target ถัดไปนะครับ ถ้าเราใช้ time frame day เนี่ย เนี่ยประมาณได้เลยนะครับว่าจะทะลุ สองพันหกร้อย นะครับ สองพันหกร้อยสิบหก สองพันหกร้อยยี่สิบ นะครับ มองเป้าหมายโดยประมาณนะคือ สองพันหกร้อยยี่สิบ ละกันนะครับ จำง่ายๆเลขกลมๆนะว่าราคาเนี่ยมีโอกาสไปแถวถึง สองศูนย์ สองหกสองศูนย์ นะครับ โอ้ ลิ้นพันลิ้นป้อแป้นะฮะทุกคน อ่ะ target เนี่ยถัดไปเนี่ยใน time frame day อาจจะไปถึงตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ ดูแลจำไว้แล้วกันนะครับว่าโอเค time frame day เนี้ยมีโอกาสถึงตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงกันครับว่าวันนี้จะเทรดยังไงได้บ้างนะครับ อ่ะ ปรับมุมมองชาร์ตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าราคาทะลุแนวต้านนะครับ เขาจะไปต่อได้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับขึ้นมามีการย่อให้เล็กน้อยนะครับ แต่โซนนี้นะครับขึ้นมา all time high โซนนี้เนาะ รอบนี้ไม่ย่อแล้วนะครับ สองห้าสามศูนย์ นะครับ เขาเลือกที่จะไปต่อนะครับผม อ่า เขาเลือกที่จะไปต่อนะ ปึ๊บ ไปต่อ ไปต่อ ตรง สองห้าห้าศูนย์ นะครับ ของเราเนาะ เรามีการตีไว้ใช่ไหม ราคานะครับ มีการย่อมาให้นะ โซนนี้นะครับ มีการย่อให้เล็กน้อยนะครับ ประมาณ แปดร้อย จุดนะครับ ก่อนที่จะพุ่งตัวต่อในเช้านี้นะครับ อ่า อย่างที่เราได้เห็นราคาตอนนี้เนาะว่ามันก็ยังพุ่งต่อนะ สองศูนย์หกเก้า นะครับ สอง ส ห้าหกศูนย์ นะครับผมพูดราคาผิดราคาถูกขออภัยด้วยนะ ลิ้นมันพันไว้นิดนึงนะครับในเช้านี้ อ่ะเพราะฉะนั้นเรามาอัปเดตโซนกันดีกว่านะครับว่าโอเค ยังไง buy ก็ได้เปรียบนะครับ แต่แน่นอนนะครับมีขึ้นก็ต้องมีย่อนะครับ แต่ว่าย่อตอนไหนแค่นั้นเองนะครับ ทุกคนอ่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ เรามองหาแนวรับแนวต้านของเราใหม่นะ โอเค มองอย่างนี้ ผมจับแล้วนะครับ อ่ะ ข้างล่างนี้นะครับ ที่เคยใช้ขอเคลียร์ก่อนนะ ผมคิดว่าวันนี้ไม่น่านะ ไม่น่ามานะ เดี๋ยวเราล้าง ล้าง ล้างก่อนนะครับ อ่ะ แนวต้านเรานะครับ all time high นี้นะครับ สองห้าหกหก นะครับ ฟิโบนัชชียังเก็บไว้นะครับ อ่ะ ราคานี้เก็บไว้ ส่วนราคาอื่นเดี๋ยวว่ากันนะครับ อ่ะ ทำเหมือนเดิมก่อนนะ เราใช้ฟิโบจับนะครับ swing high to swing low นะครับ อ่ะ นี่ จับเนาะ จับ high นี้นะครับ high to low นี้นะครับ เขาส่งได้ถึงไหนนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับ เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเป้าถัดไป สองร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ที่ สองห้าเจ็ดห้า นะครับ สองห้าเจ็ดห้า แล้วก็ mark ไว้เลยนะครับ ว่า โอเค อันนี้ เป็นอีกต้านหนึ่งนะ ของ หนึ่งชั่วโมงนะครับ เราอาจจะใช้สีอะไรสักอย่างหนึ่งให้ตัวเองจำได้ก็ได้นะครับ อ่ะ ผมขอเปลี่ยนเป็นสี สีส้มๆ เหลืองๆนี้แล้วกันนะครับ โอเค เรารู้แล้วว่ามีเป้าถัดไป สอง เป้านะครับ อ่ะ ผมขอเอาเป้าใกล้ๆแบบนี้ก่อนเนาะ เราไม่อยากให้มันไกลเกินนะครับ อ่ะ วันนี้คลิปอาจจะนานเกิน ห้า นาทีนะครับ อ่ะ นี่ โอเค เรารู้แล้ว time frame day นะครับ อยู่นี่ สองห้าหกห้า สองห้าหกหก นะครับ ส่วน time frame หนึ่งชั่วโมงจะอยู่ที่เป้านี้นะ สองห้าเจ็ดห้า นะครับ เราเผื่อไว้แค่ประมาณนี้ก่อนนะครับ อ่า ฟิโบเราจับไว้ประมาณนี้นะครับ โอเค เรารู้แล้วต้านมีอยู่เท่านี้นะครับ ถ้าใครจะ sell มา sell สองจุดนี้นะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากจะ buy นะครับ อยากจะ buy เนาะ รอย่อ buy นะครับ มีตรงไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับ ย่อ buy จุดแรกของเราเนาะ คือ demand ที่เขาทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ก่อนส่งราคาขึ้นไปชุดเมื่อเช้านี้นะครับ คือ นี่เลย สอง สี่ สองห้าสี่เก้า นะครับ จนถึง สองห้าห้าสาม นะครับ อันนี้เป็น demand ใกล้ๆนะครับ เป็น demand ใกล้ๆ ซึ่งจริงๆก็เป็นทั้งก้อนเนาะ แต่ผมอ่ะขอเอาแค่นี้พอนะครับ ใต้สวิงนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะ buy นะ ก็คือ สองห้าสี่เก้า สองห้าห้าศูนย์ นะครับ จุดแรกนะครับ ถ้าอยากจะ buy นะ อ่ะ หลุด หลุดตรงนี้ยอมนะครับ หลุดเท่าไหร่ หลุด สี่สี่ นะครับ ยอมไปก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวมีจังหวะ buy ใหม่นะครับ ที่สวยกว่านี้นะครับ จุดที่สองนะครับ คือจุดราคาที่เขาเบรกออกมานะครับ จุดนี้ คือ สองห้าสามศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นจุด buy ที่สวยมากนะครับ เป็น flip zone ของเรานะครับ หรือถ้าใครรอ order box นะครับ ใครชอบ order box นี่มารอ buy ตรงนี้นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่น่า buy เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ order box นี้ ก็คือช่วงราคาช่วงนี้ครับ สองห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง นะครับ จนถึง สองห้าสองศูนย์ นะครับ ตรงนี้เป็น order block ที่น่าพิจารณาเข้า buy แล้วกันนะครับผม อ่า วันนี้ จัดเต็มนะครับ บอกเลยว่าจัดเต็ม การเล่นหน้า buy ยังไงก็ได้เปรียบกว่านะครับ ในเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยนะ อ่า อ่ะสำหรับบทวิเคราะห์วันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับทุกคน ถ้าเพื่อนชอบคลิปวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Duotrader ด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากเรียนกับพวกเรา Duotrader สามารถทักไลน์มาได้ที่ @duotrader หรือถ้าใครยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ สามารถคลิกสมัครลิงก์ใต้ description นี้ได้เลยนะครับ ทาง strikeprofx มีสินทรัพย์ให้เลือกเทรดมากมาย มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้า หรือถ้ามีอะไรอัปเดตด่วนๆ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ครับ บ๊ายบาย